สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมกายนะครับนี่
ครับ ครับผมนัดครับผม
ผมเจมส์ครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ภูเก็ตนะครับ เราก็กำลังจะไปที่หาดยะนุ้ยนะครับ ซึ่งเป็นหาดที่โด่งดังมากๆเลยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะพาเรือยางนะครับ ตัว HSR 220 นะครับ พร้อมกับเครื่องยนต์ 6 แรงนะครับ เราจะเอาไปตกปลาเอาไปดำน้ำนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยครับ ไปดูกันเลยครับ ครับผมตอนนี้ก็ถึงหาดยะนุ้ยแล้วนะครับ แวะกินข้าวก่อนนะครับ พอดีสั่งแก๊ปมานะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าวันนี้เราสั่งอะไรมากิน
ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูสเปคเรือคร่าวๆของเรือลำนี้นะครับ ที่เราพามา ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ Coralsea รุ่น HSR 220 นะครับ ตัวชื่อรุ่นก็บอกอยู่แล้วว่าความยาว 2.2 เมตรนะครับ สามารถนั่งได้ 2 ท่านนะครับ เรือลำนี้สามารถติดตั้งเครื่องเรือได้มากสุด 8 แรงนะครับ แต่วันนี้เราจะติดตั้งเครื่องเรือของ Suzuki ตัว 6 แรงไว้นะครับ โดยห้องอากาศของเรือลำนี้นะครับจะมี 3 ห้องนะครับ ข้างหน้ากับซ้ายขวานะครับ แล้วก็จะมีไม้พายให้ 2 อันสำหรับพายนะครับ เรือลำนี้นะครับวัสดุอุปกรณ์ก็คือตัวนี้จะเป็นไฮเปอรอนนะครับแข็งแรงทนทานมากรถทับก็ยังไม่แตกนะครับเขาเคลมไว้อย่างนี้ โดยข้างล่างท้องเรือนะครับก็จะเป็นไฟเบอร์กลาสครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดู feeling และบรรยากาศการ test เรือลำนี้นะครับที่หาดยานุ้ยนะครับข้างหลังเลย เดี๋ยวเราไปรอดูกันนะครับ ไปเลยครับ
ไปครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเอาเรือลงทะเลแล้วนะครับ วันนี้คลื่นก็ค่อนข้างสูงนะครับ แต่เรือยางของเรามันทนครับ ไปได้แน่นอนคลื่นสูง
ยานุ้ยนะครับ เราเอาเครื่องเราเรือออกไปแล้ว DF 6 แรงนะครับ เป็นไงความรู้สึกขับเรือครั้งแรกครับ
นี่คือ ก็สนุกดีนะครับเรือก็เหมือนกับมอไซค์นะครับผมว่าบิดเหมือนกันนะครับ
ตื่นเต้นไหม
เรือเครื่องเล็กๆไปไหนก็สบายนะครับสะดวกเอาไว้หลังกระบะได้นะครับเรือยางไซส์ประมาณนี้นะครับไม่ต้องใส่เทรลเลอร์นะครับ ผมว่าสะดวกมากๆเลยนะครับเวลาไปทำกิจกรรมกับเพื่อนนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปผูกทุ่นกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยว
เดี๋ยวจะดำน้ำ
ดำน้ำ แถวนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะครับว่าแถวนี้มีอะไรบ้าง นี่บรรยากาศสวยมากครับทุกคนถ้าใครไม่เคยมาภูเก็ตนะครับ ผมแนะนำให้มาหาดยานุยนะครับ เป็นที่ที่สมควรมาอย่างยิ่งเลยนะครับ แล้วก็บริเวณหน้าหาดก็จะมีจุดเช่าคายักนะครับก็คือหัวละ100 บาทนะครับได้1 ชั่วโมงนะครับ
ครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ลงไปดำน้ำมา
สนุกครับวันนี้
บรรยากาศข้างล่างสวยไหมฮะ
ก็สวยอยู่ครับแต่ว่าวันนี้คลื่นแรงนะครับ ฝุ่นก็เลยเยอะนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ยังพอเห็น ปะการังแล้วก็ฝูงปลานะครับ
ครับผมแล้วเป็นไงบ้างครับกับการเอาตัวเรือของโคโลซีมา ขณะ
ผมคิดว่ามัน กำลังดีนะไซส์นี้เพราะว่าใส่กับหลังกระบะได้สบายมากใส่เครื่องยนต์ไม่เกิน8แรง เพียงพอต่อการใช้งานนะครับแล้วก็ สามารถ ใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเบ็ดตกปลาหรือว่าอุปกรณ์ดำน้ำอะไรต่างๆนะครับเครื่องดื่มอะไร สะดวกสบายมากครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ ไม่ต้องการเน้นเรือใหญ่นะครับ ต้องการเรือที่ว่าสามารถไปกันได้2คนนะครับ แล้วก็ ไปทะเลเล็กๆคลื่นไม่สูงมากนะครับ หรือว่าวิ่งในคลองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แม่น้ำก็สะดวกสบายนะครับ แล้วก็ราคาก็ไม่สูงด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้คลื่นก็เริ่มกลับมาแรงอีกแล้วนะครับ เดี๋ยว เรากลับฝั่งกันดีกว่า
ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเราจะพาไปรีวิวที่ไหนอีกกับเจ้าตัวเรือของ Coralsea บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย